อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีค่ะท่านผู้ชมยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่วง Ramadan Talk and Documentary นะคะ วันนี้ค่ะซีนัทได้รับเกียรติจาก แขกรับเชิญของเรานะคะ ท่านศักดิ์ชัยบุญมา อดีตรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร จะมาพูดคุยในประเด็นอะไรนั้น ยินดีต้อนรับท่านเลยค่ะอัสสลามุอะลัยกุมค่ะ
อะลัยกุมุสสลามครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ค่ะก่อนอื่นอยากจะเรียนถามท่านก่อนเลยค่ะว่า ในขณะที่ท่านรับตำแหน่งเป็นรองผู้ว่าราชการกรุงเทพเนี่ยมีผลงานชิ้นไหนบ้างคะที่ท่านรู้สึกประทับใจแล้วก็ภูมิใจมาก
คือต้องกล่าวเริ่มก่อนนะครับว่า ตอนที่เข้ามารับตำแหน่งเนี่ยนะครับคือตำแหน่งรองผู้ว่าการกรุงเทพมหานครในตอนนั้นเนี่ยนะครับมันเป็นตำแหน่งที่ เรียกได้ว่าเป็นตำแหน่งที่ยังไม่ค่อยมีมุสลิมของเราได้มีโอกาสเข้ามาทำงานมากนักนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยปัญหาของกรุงเทพมหานครในตอนนั้นนะครับมันก็เป็นปัญหาของเมืองใหญ่ๆทั่วๆไปนะครับก็มีปัญหาเรื่องน้ำ นะครับในเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะครับในเรื่องของ ถนนหนทางการจราจรต่างๆปัญหาเนี่ยมันเป็นปัญหาที่ปกติที่มันมีมาอยู่ยาวนาน คราวนี้สิ่งแรกที่ทำเนี่ยเผอิญผมโชคดีนะครับว่า เคยรับราชการนะครับตั้งแต่ เกือบ30 กว่าปีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ปัญหาต่างๆเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราเห็นอยู่นะตลอดเวลา30 กว่าปีเพราะฉะนั้นเวลาที่เข้ามาทำงานเนี่ย เราจะมีนะครับเราจะรู้ว่าจุดไหนที่ควรจะแก้ในขณะที่เข้ามานะครับรับหน้าที่รับผิดชอบเนี่ยผมจะมีหน้าที่ดูแลอยู่3ส่วนนะครับในส่วนของสำนักการโยธานะครับก็ดูแลเรื่องถนนหนทางเรื่องการจราจรการสัญจร ครับในเรื่องของสำนักการระบายน้ำนะครับก็ดูเรื่องระบบคลองนะครับน้ำเน่าน้ำเสียอะไรต่างๆแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของสำนักผังเมืองนะครับ คราวนี้ผมโชคดีที่ได้มีโอกาสนะครับมาดูแลเรื่องของสำนักผังเมือง นะครับก็คุยกับทางเจ้าหน้าที่นะครับที่เคยทำงานผมเองเคยเป็นสำนักผังเมืองด้วยผู้อำนวยการสำนักด้วย นะครับ ก็คุยกันว่าวันนี้เราต้องแก้ปัญหาเนี่ยโดยเอาผังเมืองเข้ามาแก้เพราะฉะนั้นเนี่ย ในผังเมืองฉบับใหม่เนี่ยนะครับผมก็จะมีการทำหลายๆอย่างเป็นการวางแผนเพื่ออนาคต ในกฎหมายผังเมืองตอนนี้นะน่าจะประกาศใช้ได้ประมาณสักกลางปีหน้า นะครับแต่ว่าเราได้วางแผนไว้แล้วอย่างเช่นนะครับ เรื่องโครงข่ายถนนนะครับที่ว่าแก้ปัญหาเรื่องการจราจร นะครับก็มีการมานะครับมาจัดลำดับความสำคัญของถนน ก็จะแบ่งเป็นถนนสายหลักถนนสายรองแล้วก็ตอกซอกซอยแล้วก็ถนนทางลาดทางเชื่อมก็มีการปรับใหม่ทั้งหมด นะครับก็เหลือประมาณสักไม่เกิน300ใน300สายเนี่ยก็จะแบ่งเป็นว่า ระยะแรกระยะที่2ระยะที่3นะครับอย่างน้อยเนี่ยผังเมืองปกติเนี่ย เดิมเนี่ยนะฮะมันมีอายุแต่ตอนนี้ไม่มีอายุก็คือถ้าเราทำได้จบนะครับเราก็ไปวางแผนต่อแต่ถ้ามันไม่จบก็ว่ากันไปเรื่อยๆนะครับอันนี้ในเรื่องของถนนในเรื่องของน้ำมีเรื่องน้ำเน่าน้ำเสียน้ำท่วม น้ำเน่าน้ำเสียก็มีการวางกำหนดจุดในผังเมืองนะครับว่าจะต้องมีการสร้างบ่อบำบัดน้ำเสีย กี่จุดนะประมาณ 6-7 จุดทั่วกรุงเทพมหานครเพื่อนำน้ำที่มันออกจากอาคารบ้านเรือนต่างๆเอามาลงในระบบบำบัดก่อนที่จะปล่อยออกสู่แม่น้ำลำคลองเนี่ยก็กำหนดไว้ทั้งโซนฝั่งธนฝั่งพระนครก็กำหนดไว้เรื่องของน้ำท่วมเนี่ยมันเป็นเรื่องที่แก้ยากนะครับเพราะมันเกี่ยวกับระบบท่อ นะครับตอนนี้ที่กำหนดไว้ในผังเมืองก็คือจะมีการสร้างนะครับมีการสร้าง ระบบคูคลองใหม่ต่อเชื่อมคูคลองฟื้นฟูคูคลอง เพื่อที่จะเอาตัวคูคลองที่มันเป็นคลองธรรมชาติ 2,000 กว่าคลองเนี่ย นะครับเอามาเป็นตัวที่รับน้ำจากท่อระบายน้ำเอาให้ลงไปสู่ ในระบบอุโมงค์ที่มีอยู่ นะครับตอนนี้จะมีการสร้างอุโมงค์ นะครับ 3-4 ตัวนะครับแล้วก็ เป็นการสร้างในเรื่องของ pipe jacking pipe jacking ก็คือตัว อุโมงค์เหมือนกันแต่ว่าเป็นอุโมงค์ที่เชื่อมระหว่าง จุดที่เป็นจุดอ่อนน้ำท่วมเอามาลงในอุโมงค์ใหญ่หรือลงในระบบคลอง และอีกตัวหนึ่งก็คือตัว water bank นะครับเวลาฝนตกมาเนี่ยก็เหมือนกับว่าทุกอาคารเนี่ยนะจะบังคับว่า จะต้องมี บ่อเก็บน้ำใต้ดิน คือฝนตกมาหนึ่งอาคารเนี่ยจะต้องลงไปในธนาคารน้ำใต้ดินของอาคารนั้นก่อนที่จะ ลงไปสู่ถนนออกก่อนที่จะลงไปสู่ท่อระบายน้ำเนี่ยจะลดในเรื่องของ การน้ำท่วมลงได้อันเนี้ยก็เขียนจะอยู่เขียนในผังเมืองนะครับก็จะกำหนดไปเลยว่า ในถนนแต่ละสายในอนาคตนะครับวันนี้เรามีปัญหาเรื่อง ทางเท้ามันแคบนะต้นไม้ไปบังนะครับก็เขียนไว้เลยกำหนดว่าต่อไปถนนแต่ละเส้นเนี่ยนะครับถ้าสมมุติว่าเส้น ความกว้างสัก20 เมตรนะก็จะให้มีระยะเป็นที่ว่างริมถนนคือห้ามทำอะไรเลยริมถนน จะเอาเป็นพื้นที่สีเขียวสำหรับปลูกต้นไม้นะอย่างน้อย3 เมตรบ้างตามความกว้างของถนน3 เมตร4 เมตร5 เมตรก็แล้วแต่เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราทำแบบนี้ในผังเมืองฉบับใหม่ที่จะเกิดขึ้นเนี่ยก็แปลว่าถนนทุกสายเนี่ย จะสามารถที่จะมีเราจะปลูกต้นไม้ได้ตลอดแนวเลย โดยที่ว่าไม่ต้องว่าจะมาปลูกบนทางเท้าทางเท้ามีไว้สำหรับคนเดินเท่านั้นเองเนี่ย อันนี้หลักๆนะในผังเมืองฉบับใหม่ที่พยายามจะแก้นะครับ ซึ่งคิดว่าถ้าเราแก้ตัวนี้เสร็จเนี่ย ในอนาคตกทมเนี่ย ในเรื่องของ พื้นที่สีเขียวเพิ่มแน่นอน ในเรื่องของทางเท้าคนเดินสะดวกแน่นอนนะครับในเรื่องของน้ำนะครับเนี่ยยังไงเนี่ย น้ำท่วมแต่ว่าจะระบายได้เร็ววันนี้ส่วนหนึ่งก็ทำลงไปแล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่รู้สึกว่ามันเป็นความภาคภูมิใจของผมก็คือว่าเราสามารถที่จะ ใช้ ใช้ชีวิตส่วนหนึ่งของเรานะในฐานะที่เป็นมุสลิมเนี่ยเข้ามาทำประโยชน์นะครับให้กับประเทศชาติให้กับกรุงเทพมหานคร อย่างน้อยเนี่ยผมเชื่อว่าไอ้สิ่งที่มันเกิดขึ้นในช่วงที่ผมทำหน้าที่ตรงนี้นะครับ ผมก็มั่นใจในตัวของผมเองแล้วก็จากเสียงของผู้หลักผู้ใหญ่หลายๆคนเสียงของประชาชนหลายๆคนว่าคือยังไงผมไม่ได้ทำให้พวกเราเนี่ยให้มุสลิมว่ามุสลิมก็ยังมีความสามารถที่จะแก้ปัญหาเมืองได้นะตอนนี้ที่ทำไว้ก็จะเป็นอย่างนี้ครับ
ค่ะนั่นก็เป็นงานผลงานที่ผ่านมานะคะที่ท่านได้มีโอกาสได้ทำเพื่อเปลี่ยนแปลงกรุงเทพมหานครทีนี้ซีนัทอยากจะทราบค่ะว่าท่านมีความคาดหวังอย่างไรบ้างคะอยากให้กรุงเทพเป็นยังไงในอนาคตค่ะ
คือ กรุงเทพเนี่ยนะเป็นเมืองใหญ่ใหญ่มากๆปัญหาของเมืองใหญ่ทุกเมืองเหมือนกันหมด ความคาดหวังของผมก็คือว่า ปัญหาที่มันมีอยู่เนี่ยทำยังไงให้มันลดน้อยลง อยากให้เมืองเป็นอะไรทุกคนอยากให้เมืองดีหมด นะแต่ว่าไอ้การที่จะทำให้เมืองดีหมดเนี่ยมันไม่ใช่ว่า เราบอกว่าไอ้ตรงเนี้ย รถต้องไม่ติดมันก็คงไม่ใช่ ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ย สิ่งแรกที่ควรจะต้องทำก็คือสร้างให้คนในกรุงเทพเนี่ยนะมีจิตสำนึกมากขึ้น คือหนึ่งนะในเรื่องของวินัยนะวินัยการจราจรนะ ถ้าวินัยการจราจรดีนะอุบัติเหตุก็ไม่เกิดรถก็อาจจะติดน้อยลงนะครับวินัยในเรื่องของการรักษาความสะอาดถ้าเราไม่ทิ้งขยะไม่ทิ้งอะไรลงคูคลองนะปัญหาของคลองก็จะหมดไป อย่างเงี้ยนะผมยกตัวอย่างง่ายๆก่อนวินัยในเรื่องของการ รักษาความสะอาดนะครับถ้าทุกบ้านทุกหลังมีการจัดระบบในเรื่องของความสะอาด ในเรื่องของการดูแลเรื่องน้ำเนี่ยคือวันนี้ปัญหาจริงๆมันเกิดจากคนผมอยากจะ สิ่งที่อยากจะทำให้คน ให้เมืองดีขึ้นก็คือทำยังไงนะผมอยากจะสร้างวินัยให้กับคน สร้างวินัยให้กับคนถ้าคนมาช่วยแก้เนี่ยคือไม่ว่าใครจะเก่งขนาดไหนมีความรู้ขนาดไหนถ้าเราไม่สามารถแก้คนได้เนี่ยเราไม่สามารถที่จะแก้ได้เลยไม่มีทาง สิ่งที่อยากจะให้เกิดก็คือว่าจะทำยังไงนะอยากจะให้กทมดีแต่ว่าอยากให้กทมดีผมจะต้องทำยังไงให้คนเข้าใจว่าปัญหาของมันคืออย่างนี้เกิดจากคนอย่างนี้เราจะแก้ที่คนยังไง นะครับก็พยายามที่จะใช้วิธีการตั้งเครือข่ายตอนนี้นะตั้งเครือข่ายเป็นเครือข่ายเป็นเรื่องพวกตาวิเศษนะพยายามจะตั้งอยู่นะก็เป็นเรื่องของ ดูแลเรื่องขยะ ดูแลเรื่องคลอง ดูแลเรื่องถนนดูแลเรื่องทางเท้าเนี่ยก็พยายามที่จะให้เขาทำในปัญหาที่มันเป็นปัญหาพื้นฐานก่อน ส่วนปัญหาในเรื่องของการแก้ปัญหาว่าจะต้องไปสร้างถนนเพิ่มไปทำนู่นทำนี่เพิ่มเนี่ยมันเป็นปัญหาผมว่ามันเป็นปัญหารอง ถ้าสร้างคนมีวินัยได้เนี่ยผมว่ามันทำงานง่ายละนะแต่ว่าตอนนี้เราพยายามจะตั้งเครือข่ายเหล่านี้ขึ้นมานะการพัฒนาพื้นที่เนี่ย วิธีการทำงานผมเนี่ยสมมุติว่าผมอยากให้ตรงนี้มันเป็นแบบนั้นผมจะเรียกประชาชนเข้ามาในพื้นที่เป็นคนทำนะส่วนใหญ่งานที่ผมรู้สึกว่าผมทำแล้วผมได้ผลก็คือว่า มันมีงานพัฒนาพื้นที่เนี่ย ปกติต้องใช้งบกทมแต่ที่ผ่านมาผมแทบไม่ใช้งบกทม ผมจะให้เอกชนเข้ามาทำมันเหมือนกับถนนเส้นนี้นะเป็นถนนหน้าบ้านเรา นะครับแล้วเราอยากให้ถนนมันสวยขนาดไหนเมื่อออกแบบเสร็จเนี่ยคนที่อยู่ตรงนั้นเนี่ยนะก็ จะเป็นคนลงทุนเข้ามาทำเองคือหน้าบ้านตัวเองก็ทำเอง แล้วก็เฝ้ากันเองดูแลกันเอง ผมก็จะประหยัดคนกวาดถนนประหยัดคนที่จะต้องมาเฝ้านะประหยัดเรื่องการจราจรไม่ต้องมีเทศกิจไปเฝ้า คือให้คนในพื้นที่ดูแลกันเองวันนี้กำลังทำแบบนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าทุกอย่างนะสิ่งที่อยากจะทำก็คือว่าผมอยากให้คนทุกคนในกทมมีส่วนร่วมเข้ามาทำแบบนี้ด้วยกันไม่จำเป็นต้องรอให้ผู้อำนวยการเขตมาทำไม่ต้องรอให้คนงานกวาดมาทำ ทำเองไปเลยหน้าบ้านเราเราทำเองนะผมว่าถ้าคิดได้แค่นี้กทมทำงานง่ายแล้วอยากจะให้เกิดขึ้นในกทมแล้วมันแก้ปัญหาได้ทุกเรื่อง
ค่ะต้องขอขอบคุณท่านศักดิ์ชัยมากเลยนะคะวันนี้เราก็มาได้ เรียนรู้ ถึงผลงานของท่านที่ผ่านมาในอดีตได้มาฟัง ทัศนคติแล้วก็แนวคิดของท่านนะคะเชื่อว่าจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมหลายๆท่านเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะซินาต้องขอขอบคุณท่านศักดิ์ชัยบุญมาอดีตรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเป็นอย่างสูงเลยนะคะที่ให้เกียรติมาพูดคุยกับเราในวันนี้ค่ะ ท่านผู้ชมคะสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วนะคะสำหรับช่วง Ramadan Talk and Documentary พบกันใหม่ในวันถัดไป อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์